แล้วเราก็วนไปออกฝั่งโน้น อ่ารูปหมู่โลจิสติก นี่นี่แหละครับ เทคนิควิทยาลัยโลจิสติกและซัพพลายเชน หันหน้ามา
มีคำว่า food อันหนึ่ง supply chain food
ซัพพลายเชน
ตัวอาหารเลย
food อ่า อ่ะ เอากล้องพี่โนมาก็ได้ผมเอากล้องนี้มันที่ผมจับให้ ไป
การเคลื่อนย้าย
ผมจับให้พี่มาหันหน้า
แล้วก็การแลกเปลี่ยน
หันหน้าหันหน้าจานมาหันหน้า บันทึกไปด้วยพี่โนมาไปด้วย ครับผมเอากดไลค์โอ้แนวตั้งแนวนอนสวยแต่ไม่มีอะไรแล้ว ให้พี่เบิร์ดถ่ายมันก็ได้นะ <laughs> เอาพี่เบิร์ดเอาพี่โนมาเข้ามาให้พี่เบิร์ด <laughs> สลับสลับกันสลับกัน
ได้ได้ ฝาก ฝากคันแสนสองก็ได้
เบิร์ดผม ซัพพลายเชน เห็นวันนี้มากัน
ต้องหายก่อน
เอากล้องหาย <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฟิล์มฟิล์มรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวหมดมีเยอะ <laughs> สึกก็พัฒนาเยอะเลยนะทีนี้นานๆเข้ามาที
มันเสร็จแล้วไงเมื่อก่อนมันไม่เสร็จไงที่เรามากำลัง
เสร็จแล้ว ครับ
แช่แช่น้ำเป็นวันนะเนี่ย
สร้าง เออ
จริงเหรออ่าอ่า
ก็ไอโทรศัพท์
เอ
หนึ่งสองสามเอ็กซ์ท่ากดไลค์กดแชร์กด
๊
subscribe กด subscribe
นี่ช่องเตยอินทรัน
กระดิ่งกล้อง
<laughs> อ่าโอเค
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรา วนออกไปข้างหลังนู่นหน่อยเราไม่ได้ไปทางนี้
ไหน
ข้างหลังนู่น
เอาไปพาไปเลยเพราะผมไม่ใช่เจ้าถิ่น
อ่าพี่โนมา อ่ารถ
เราไม่ใช่เจ้าถิ่น
อ่า
มันมีสามสิบเมตรหกสิบเมตรนะ
ฮะ
ที่เป็นกุกกักกุกกัก
อะไรขุขะคือ
อีกหกสิบเมตรใช่ปะ
สามสิบเมตรเอ้ยประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตรขุขะขุขะ
สามร้อยนะ
<laughs> ไอ้เบิร์ดดิ พี่เบิร์ดอย่าย้ำบ่อยดิ <laughs> มันจะเป็นทางอ้อมไปทางโน้นออกข้างหลัง โอ้แต่ ถ้าเปิดเปิดเทอมนี่นักศึกษาผมว่าคงเยอะนะ ดูเขามีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดเขาจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลยแถวเนี้ย เอ๊ะต้นนี้ต้นอะไรพี่เบิร์ดเหมือนกันในมหิดลเลยเนี่ย ต้นเนี้ย
สนสน
ไม่ใช่ต้นไหนนั่นเหรออะไรนะดอกแคป่า อุ้ย นั่นไง
ฟ้าลำเหรอ
ฝันละอาจารย์ ใช่เปล่า
ไม่ใช่นี่มันหมากแล้ว
หมากเหรอ อ้าว
ตามหมาก
มันมัน
ฝาดฝาดหน่อยนึงนะ
มันตระกูล
ยาว
เอ่อมันตระกูลปาล์มกันนะ
โอ้เขาทำ
อันนี้ปาล์มหมาก
ตามหมาก
เขาทำร่องสวยนะดูดิเห็นไหมพี่เบิร์ดดูดิจัดสวยนะดูดิ อันนี้เป็นวิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริหารโอ้
เขาก็รับจากทางนู้นแหละ
มาใช่ไหม
มาแล้วก็เขาก็จัดสรรมาทางนี้
เออ
หอพักเหมือนกับสวนดุสิต
คือก็ต้องมาแล้วจบที่โน่นนะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ แล้ว
จะเรียนหรือไม่เรียน
ต้นไม้สวยไหนคืออะไรเขาตัดจัดได้ขนาดนี้มันมันสวยไง
พอ ขึ้นปีสามปีสี่เขาก็เอาไปเข้า เข้าเข้านู่น
อ๋อหนึ่งสองอยู่นี่
หนึ่งสองเลย
อืม
เหมือนสวนดุสิตอ่ะสวนดุสิตก็หนึ่งสองก็อยู่สุพรรณ
อ๋อ เอาแล้วทีนี้นักศึกษาไปก็ต้องมีหอยเขาอยู่ดิพี่นุมา
มี
คล้ายๆกับที่กรุงเทพเป็นมีที่จัดการเด็กจะจบจะอะไรเงี้ย
ของสวนดุสิตมี
เนี่ย พี่เบิร์ต
นายกตรัง
พี่เบิร์ตอยากจะได้กล้องแบบนี้ไปที่หมู่บ้านเราอะติดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ลำปาง
อ๋อโซลาร์เซลล์เหรอ
กล้องอย่างเงี้ย กล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยที่เขาใช้แสงอาทิตย์เงี้ย ติดในหมู่บ้านอ่ะ
เห็นด้วยทุกกระบวนการแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันทางหลักการนิดนึง
ครับ
ต้องนั่งคุยกันนะครับ
ว่าว่าใครจะทำว่าจะเอางบมาจากไหนใช่ไหม
ของก่อนคุยรอบหนึ่งแล้ว ตีกันสองประเด็นคือหนึ่งพอได้ตาม ตั้งใจจะหาจะที่จะจ้างปั๊บอ้าว คุณถามชาวบ้านยังอยากได้หรือเปล่า วกกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่ ผมก็มาทำความ
มันไม่ต้องไปถามชาวบ้านเขาแล้วชาวบ้านเขาได้ได้หมดแล้วมันเป็นประโยชน์
อืม
เออ
ผมต้องมาคิดแบบสอบถามมาหนึ่ง paper แล้วให้ปริ้นเอา ห้าร้อยกว่าแผ่นมามาแจกอ่ะมาแจกปั๊บ
ไอ้การติดกล้องเนี่ยเขาเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามีการสร้างถนนนะ
เออไม่ต้อง
ใช่ป่ะนั่นเนี่ยต้องถามชาวบ้านว่าเขาเดือดร้อนไหมอะไรไหมไอ้ติดกล้องไม่มีอะไรเดือดร้อนเลย
มีแต่ประโยชน์ใช่ไหม
เออบางทีเนี่ยเราไปไปเอาหลักเกณฑ์อะไรมาเนี่ยมัน
วิทยาลัยอุตสาหกรรมและบริหาร
เออ
อันนี้มันทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ยวิทย์อะไรเนี่ย
ไม่ต้องไปถามแล้ว